ตอนนี้เราก็ใช้เครื่องนวดหมูนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งลงไปด้วยเนาะ ใส่ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ แล้วก็ทำการนวดเนาะ เพื่อให้เขาแบบเข้าเนื้อนะคะ แล้วก็ให้เนื้อหมูเนี่ยเขานิ่มนะคะ ก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะไปทำแหนมกันเลยนะคะ อ่า เราจะใช้เนื้อหมูบดเนี่ยที่เราบดมาเนี่ยทำแหนมครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำลูกชิ้นครึ่งหนึ่งเนาะ มาดูกันเลยนะคะ วิธีทำแหนมของเราทำง่ายๆนะคะ ทุกคนแค่ฉีกซองก็ทำได้แล้วนะคะ นี่ก็ให้เครื่องเขานวดหมูไปก่อนเนาะ แล้วก็ใส่น้ำแข็ง ลงไปนะคะ น้ำแข็งที่ทุบเนาะ พอขลุกขลิกนะคะ ให้เขาได้ปั่นลงไปนะ เขาก็จะมีไอขึ้นมาให้เราเห็นนะคะ มาส่องดูหมูกันค่ะทุกคน เขานวดเนื้อเนียนแล้วหรือยัง จะเห็นว่าน้ำแข็งที่เราใส่ไปนะคะ เราทุบไม่ละเอียดนะ เขาก็จะละลายไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆเติมน้ำเย็นจัดนะคะ จากตู้เย็นเลยเนาะ หยอดลงไปนะคะ ทีละทัพพี ทีละทัพพี ประมาณหนึ่งแก้วนะคะ น้ำหนึ่งแก้วนะ น้ำดื่มเรานะคะทุกคน ก็ให้เขานวดไปอีกสักหน่อยนะคะ ให้เนื้อเขาเนียนเนาะเนื้อหมูที่เราหมักเรานวดนะคะ เนียนได้ที่แบบนี้นะคะ ถ้าตู้เย็นใครโล่งนะคะ ก็เอาไปใส่ช่องฟรีซไว้นะ หนึ่งถึงสองชั่วโมงนะคะ แต่ของเราเต็มหมดแล้วนะคะ ฟรีซเต็มหมดแล้วเนาะ เราก็จะนำไปแช่หิมะไว้นะคะ หนึ่งถึงสองชั่วโมงเนาะ เอาไปดูกันว่าเราจะทำอย่างไรนะคะ ก่อนที่จะมาทำเป็นลูกกลมๆเป็นลูกชิ้นให้เราได้กินนะคะ ข้างหลังบ้านหิมะยังอยู่นะคะ ไม่ละลายเนาะ เราก็จะนำมาแช่ไว้อย่างนี้นะคะ Yes, sir. Yes, baby. Yes. Hi. วันนี้อากาศติดลบสี่องศานะคะ จัดไปเลยจ้า แข็งบ้านเราเยอะ <laughs> หิมะบ้านเราเยอะ จัดไปเลยจ้า ปุยนุ่น จัดไปเลยจ้า เนี่ยจ้า แช่ไว้ค่ะ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แช่ไปเลยนะคะ เต็มที่ หลังจากที่เรานำหมูหมักของเรานะคะ ไปแช่ที่ช่องฟิตธรรมชาติ เราก็ต้องมาทำการโกยหิมะออกนะคะทุกคน จะเห็นเราโกยหิมะออกเนาะ ออกจากโถที่เราหมักหมูไว้นะคะ อ่า เราก็จะหมักหมูไว้ในโถนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำลูกชิ้นมาปั้น ใส่น้ำร้อนนะคะ เพื่อให้เขาสุกแล้วก็ลอยตัวขึ้นมานะคะ เราก็ใช้มือเนี่ยแหละค่ะ ในการปั้นลูกชิ้นนะคะ ก็ไปดูตามคลิปตาม YouTube นะคะ ว่าในการปั้นลูกชิ้น ด้วยมือเขาทำกันอย่างไรนะคะ เราปั้นขึ้นมาได้ลูก เราก็นำลงมาใส่น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนก็จะทำการต้มเนื้อหมูจากดิบๆนะคะ ให้เขาสุกนะคะ พอเขาสุก ลูกชิ้นก็จะลอยตัวขึ้นมานะคะ ทุกคนนะ เราก็จะตักไปน็อกน้ำเย็นนะคะ ที่เราเตรียมไว้เนาะ น้ำเย็นจัดนะคะ นะ ถ้าไม่เย็นจัดก็ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ เพื่อให้หมูลูกชิ้นหมูของเราเนี่ยค่ะ มีความเด้งนะ มีความนิ่ม มีความเด้งนะคะ หลังจากที่เราปั้นเขาลงไปใส่น้ำร้อนสุกนะคะ น้ำร้อนคือน้ำร้อนมากๆเลยนะคะ ไม่ถึงกับเดือดเนาะ เราก็ทำการลดไฟลงนะคะ อย่าให้เขาเดือดมากนะคะ เขาจะทำให้ลูกชิ้นแตกเนาะ ต้องให้เขาเดือดพอปานกลางนะคะ ต้มลูกชิ้นจนสุกทั้งนอกทั้งในนะคะ แล้วลูกชิ้นเขาสุกเขาจะลอยตัวขึ้นมาบนน้ำเหนือน้ำของเขาเองนะคะ เพื่อให้เรารู้ว่านี่คือสุกแล้วนะ เออ ตักออกไปน็อกน้ำเย็นตรงนี้นะคะ เราก็จะปั้นลูกชิ้นนะคะ ใส่ลงไปให้เต็มหม้อนะคะ อาพอลูกชิ้นเต็มหม้อเราก็จะหยุดปั้นนะคะ ในการปั้นลูกชิ้นของเรานั้นทำไม่ยากนะคะทุกคนนะ บีบบีบขึ้นมาให้เป็นกลมๆแล้วก็ช้อนนะคะ ช้อนตักค่ะ ช้อนของเรานี้จะต้องนำไปแช่น้ำเย็นก่อนนะคะ แล้วก็ตักในการตักง่ายไม่ติดช้อนตรงนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ลูกชิ้นเขาจะลอยตัวขึ้นมาในลักษณะอย่างนี้นะคะ สัญลักษณ์ว่าเขาสุกแล้วทั้งนอกและในนะคะ เราก็จะทำการตักออกไปน็อกน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นของเราก็ได้เตรียมไว้แล้วเนาะ ถ้าลอยตัวลักษณะอย่างนี้ ตักขึ้นเลยค่ะ แล้วก็สงออกจากน้ำนะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำเนาะ แล้วก็ทำการแพ็คค่ะ เราทำการแพ็คแบบนี้เนาะ คือต่อครั้งนะคะ ต่อมื้อ ต่อเมนูที่เราจะทำนะคะทุกคน แล้วเราก็นำไปซีลนะคะ ซีลลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า แล้วเราก็ใส่ช่องฟรีซเนาะ เนี่ยแหละค่ะทุกคนในการทำลูกชิ้นในต่างแดนนะคะ ทำกินเองนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ